นั่งลงก่อน
เราเปิดให้ลองเลย ลองเลยเดี๋ยวเปิดให้ ฮะ
มันมีแบบพี่หก
อ๋อเธออัดไว้ใช่ไหม
ใช่ปะ
สวยมาก
นึกภาพวันนั้นออก
เจ๋งอะ เธอวาดเองได้ไงวะ
ก็นั่งวาดตอนที่กินโดนัทสอง
สุดยอดอะ
นี่ แล้วก็เลยวาดของเธอด้วย
เอ้ยวาดสวยเลยเนี่ย สวยเลย
รับไปแหละ
มาก โอ้ย
ใจเย็นใจเย็นใจเย็น
จะลองก่อนได้ไหม เราจะได้ อารมณ์ดีขึ้นว่า รีบลองเถอะเดี๋ยวดึกจริงๆ
แป๊บหนึ่งหาเพลงอยู่เลย ใจเย็นดิ
เราอยากซ้อมที่มันพร้อมอะ แต่ว่าจริงๆก็ไม่เกี่ยวหรอกเราหงุดหงิดเองอะ ใครเอาสายไปวะ ใจโอ้ย
พี่นัน
โอเคหายแล้ว ลองเลย เธอลอง test ใหม่หน่อย test ใหม่
Test
แป๊บนึงนะ
อ้าว test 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 test
อีกที
คำเป็นหมื่นคำ เรียกมาทุกคำแทนใจ ใจ
เธอเปิดไหมยัง
เพียงหนึ่งใจ
เปิดไหมยัง
เปิดแล้ว เพียงไม่มี
แป๊บนึงนะ
อะไรเธอ
พูดใหม่ พูดใหม่
Test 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 test
แป๊บนึงนะอยู่เฉยๆนะ พูดดิเธอ พูดดิ
Test test test
คือมันก็ขึ้นนะเว้ยพูดอีกที
พูดอีกทีพูดอีกทีพูดอีกทีได้หรือเปล่า ถามแหละ
ใครแพ้ต้อง